เชื่อไหมครับว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเข้าชิงในเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเนี่ยนะฮะเก้าครั้งนะครับเก้าครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้หมดเลยครับนั่นมันเป็นกำแพงใหญ่มากๆครับที่เบรนท์ฟอร์ดก้าวข้ามไม่ได้สักที จนกระทั่งมีแสงสว่างโผล่เข้ามาครับแสงสว่างนั้นมีชื่อว่าแมทธิวเบนแฮมครับเป็นแฟนบอลของเบรนท์ฟอร์ดมาตั้งแต่เด็กวัยรุ่นแล้วก้าวมาสู่โลกของธุรกิจประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะเป็นธุรกิจแบบสีเทาหน่อยนะครับเพราะว่าแมทธิวเบนแฮมเนี่ยร่ำรวยจากการเป็นเซียนพนันครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันหน่อยครับว่าอะไรที่คือความคิดนอกกรอบครับที่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดได้ครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับ Main Stand นะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนรออยู่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของ Brentford ทีมล่าสุดทีมที่คว้าตั๋วใบสุดท้ายครับ เลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ นี่เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับที่พวกเขาอยู่ในลีกสูงสุดได้สำเร็จ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยมีประเด็นน่าสนใจมากมายครับ ถ้าเราเป็นทีมเล็กๆ ทีมกลางๆที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนัก บางครั้งมันอาจจะต้องอาศัยโชคชะตาครับที่จะต้องมีนักลงทุนที่เข้ามา take over แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มงบประมาณมากมายเบรนท์ฟอร์ดอาจจะมีจุดเริ่มต้นคล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่าความแตกต่างคือแนวความคิดครับ แผนการที่มันใช้ว่านอกกรอบได้ครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันหน่อยครับว่าอะไรที่มันคือความคิดนอกกรอบครับที่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดได้ครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี เริ่มกันที่จุดที่ตั้งกันก่อนครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นสโมสรอยู่ในลอนดอนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรานึกถึงลอนดอนเนี่ยโอ้โหเมืองหลวงของโลกลูกหนังที่มีหลายทีมมากๆครับมันมีทีมยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลสเปอร์เชลซีที่ผูกขาดในแง่ของความนิยมอยู่แล้วครับนี่ยังไม่รวมพวกบรรดาทีมรองลงมานะฮะเวสต์แฮมคริสตัลพาเลซฟูลแลมควีนส์ปาร์คเรนเจอร์พวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่มีชื่อเสียงและพอคุ้นชื่อกันหน่อยครับแต่พอพูดถึงเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอ้โหแทบอยู่ในซอกหลืบเลยครับบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้วเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยังอยู่ในลอนดอนนะครับฉายาของพวกเขาก็คือ The Bees ครับผึ้งพิฆาตหรือใครจะเรียกว่าสโมสรผึ้งน้อยก็ก็ไม่ติดอะไรอะนะฮะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ครับเส้นทางก็วนเวียนอยู่ในแต่ลีกล่างมีแค่ ห้า ฤดูกาลเท่านั้นครับที่พวกเขาได้เล่นในลีกสูงสุดตอนนั้นใช้ชื่อว่าดิวิชั่นหนึ่งและครั้งล่าสุดที่เบรนท์ฟอร์ดอยู่ในลีกสูงสุดเนี่ยเกิดขึ้นในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นซีซั่นแรกที่ฟุตบอลลีกของอังกฤษเนี่ยกลับมาแข่งขันหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองครับปีนั้นพวกเขาจบอันดับ ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบสอง ทีมครับแล้วก็ตกชั้นแล้วก็ไปทัวร์ยาวเลยครับจนลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าอารมณ์หรือความรู้สึกของการอยู่ในลีกสูงสุดเนี่ยมันเป็นยังไงทีมเล็กสนามก็เล็กครับกริฟฟินพาร์คเนี่ยซึ่งเป็นสนามเก่าของพวกเขานะครับมีความจุเพียง หนึ่งหมื่ มื่นสองพันสามร้อย ที่นั่งครับ ส่วนสนามใหม่ก็คือ Brentford Community Stadium ซึ่งเปิดใช้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยความจุก็เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ที่นั่งครับ เล่นในลีกล่าง บางปีก็ได้เลื่อนชั้นมาลีกรอง บางทีก็กลับตกไปลีกล่าง บางครั้งอาจจะเกือบออกไปอยู่นอกลีกด้วยซ้ำไปจนกระทั่งมีแสงสว่างโผล่เข้ามาครับ แสงสว่างนั้นมีชื่อว่าแมทธิวเบนแฮมครับ เป็นแฟนบอลของเบรนท์ฟอร์ดมาตั้งแต่เด็กวัยรุ่น แล้วก็ก้าวมาสู่โลกของธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่มันอาจจะเป็นธุรกิจแบบสีเทาหน่อยนะครับ เพราะว่าแมทธิวเบนแฮมเนี่ยร่ำรวยจากการเป็นเซียนพนันครับ ในตอนแรกเนี่ยเบนแฮมเป็นเพียงแค่คนเล่นครับ ต่อมาก็ก้าวไปทำงานกับบริษัทรับพนันที่ชื่อว่า Premier Bet ซึ่งมีเจ้าของก็คือโทนี่บลูม ใช่ครับโทนี่บลูมที่เป็นเจ้าของสโมสรไบรตันที่เราเพิ่งลงคอนเทนต์ไปเนี่ยแหละครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ เส้นทางคล้ายๆกันเลยครับทำงานร่วมกัน แต่เวลาผ่านไปครับชีวิตมันก็ต้องเติบโต แนวความคิดก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ จากความเป็นเจ้านายลูกน้องก็กลายมาเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเบนแฮมออกมาสร้างอาณาจักรของตัวเองครับโดยใช้ชื่อว่าบริษัท Smart Odds ครับเป็นบริษัทที่รวบรวมสถิติแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำวิเคราะห์ให้กับลูกค้าครับเพื่อจะเอาคำวิเคราะห์หรือข้อมูลตรงนี้ไปเลือกเดิมพันในฝั่งที่ฉลาดที่สุด ซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันทับลายเต็มๆกับบริษัท Star Lizard ของโทนี่บลูมครับซึ่งทำวิธีการเดียวกันเลยครับรวบรวมสถิติตัวเลขข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆและให้คำปรึกษาบรรดาเซียนทั้งหลายแหละเพื่อไปลงทุนในฝั่งที่ฉลาดที่สุดทับลายกันเต็มๆเลยครับ อย่างไรก็ตามครับ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแมทธิวเบนแฮมก็ยอมรับครับว่าเขาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากโทนี่บลูม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวคิดของการทำงานครับ พอมีโอกาสได้เข้ามาเทคโอเวอร์เบรนท์ฟอร์ดก็ใช้การเรียนรู้แนวคิดจากตรงนั้นนะครับค่อยๆมาบริหารเบนแฮมเข้ามาซื้อทีมจากเจ้าของคนเก่าครับ ชื่อว่ารอนโนเดสเมื่อปี สองพันหก แล้วก็เริ่มเคลียร์หนี้สินให้กับสโมสร ก่อนจะทำข้อตกลงในการเข้ามาบริหารทีมในปี สองพันเก้า ครับ อันนำมาสู่ของการถือหุ้นใหญ่ และมีสิทธิ์บริหารทีมอย่างเต็มตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา ที่สำคัญคือแนวคิดวิธีการทำงานเนี่ยแหละครับ ต้องบอกว่านอกกรอบและแตกต่างอย่างมาก keyword สำคัญของเบนแฮมคือคำว่าสถิติครับครั้งหนึ่งครับ ราสมุส อันเคอร์เซนครับ คนนี้เป็นผู้อำนวยการสโมสร เคยพูดคุยกับทางแมทธิวเบนแฮม คือมันอยู่ในช่วงของปลายฤดูกาลครับ แล้วเบรนท์ฟอร์ดก็ยังคาบลูกคาบดอกครับว่าจะได้เลื่อนชั้นหรือไม่ ก็เป็นการพูดคุยตามปกติครับว่ามีความคิดว่าเราจะได้เลื่อนชั้นหรือไม่อย่างไรครับ ซึ่งความคาดหวังในการได้คำตอบก็คือได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองใช่ไหมฮะ ได้นะ หรือโอกาสจะได้มีสูงหรืออะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองครับ แต่คำตอบจากแมทธิวเบนแฮมที่ตอบกลับไปที่เอนเคอร์เซนก็คือ ตอนนี้เรามีโอกาสเลื่อนชั้นอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกตรงๆชัดเจนแบบนี้เลยครับเอนเคอร์เซนบอกโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าเจ้าของสโมสรหรือเจ้านายของเขาเนี่ยหลงไหลในตัวเลขใน สถิติมากน้อยขนาดไหนแมทธิวเบนแฮมเคยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ครับบอกว่าผมไม่ชอบการพูดถึงแค่ว่าทีมชนะหรือแพ้ยิงได้หรือไม่ได้เพราะมันมีสิ่งที่เราเรียกว่าค่าของความรบกวนครับอยู่ในสถิติต่างๆด้วยผมต้องการดูถึงจำนวนและคุณภาพของโอกาสที่เราสร้างขึ้นด้วยถ้าผมจะต้องหากองหน้าสักคนหนึ่งผมไม่สนว่าเขาเคยยิงมากี่ประตูสิ่งเดียวที่น่าสนใจคือทีมจะได้ประโยชน์ทั้งในเกมรุกและรับจากผลงานของคนคนนั้นอย่างไรบ้างถ้าผมอยากรู้ว่านักเตะคนนั้นเก่งแค่ไหนผมก็อยากรู้จากปากของคนที่เคยดูเขาเล่นมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเกมในทุกสถานการณ์ไม่ใช่แค่คนไปดูเกมเดียวแล้วบอกว่านักเตะคนนี้โอ้โหเก่งเหลือเกินเทพเหลือเกินอะไรขนาดนั้นจากคำพูดดังกล่าวครับพอจะมองเห็นภาพนะครับว่ามันก็เป็นการบริหารคล้ายๆกับมันนี่บอลนั่นแหละครับซึ่งเป็นการนำสถิติมาวิเคราะห์เพื่อใช้ในการเสริมทัพนักเตะซึ่งมันนี่บอลเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากวงการเบสบอลครับโดยบิลลี่บีนครับคือแนวทางที่เบรนท์ฟอร์ดเลือกใช้นอกจากนี้ครับการบริหารโดยใช้แนวทางดังกล่าวก็จะ work ได้ถ้าคุณมีทรัพยากรที่ดีพอตรงจุดนี้ครับแมทธิวเบนแฮมจึงเข้าไปเทคโอเวอร์มิดทิลแลนด์ครับสโมสรในซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์กซื้อทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับทำให้เครือข่ายในการเสาะหานักเตะกว้างขวางมากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นและก็เป็นการทำงานแบบประสานงานอย่างไร้รอยต่อครับและก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าในทีมชุดนี้ครับของเบรนท์ฟอร์ดทั้งนักเตะและก็สตาฟโค้ชเนี่ยจะเต็มไปด้วยบรรดาบุคลากรที่มาจากแถบสแกนดิเนเวียทั้งเดนมาร์กฟินแลนด์นอร์เวย์สวีเดนไอซ์แลนด์เป็นต้นส่วนเรื่องโครงสร้างของนักเตะเยาวชนก็เป็นความคิดนอกกรอบอีกอย่างหนึ่งครับในขณะที่ทีมอื่นเนี่ยมีอะคาเดมี่ของตัวเองพัฒนาเด็กดาวรุ่งของตัวเองเบรนท์ฟอร์ดยุบระบบศูนย์ฝึกเยาวชนนี้ทิ้งเลยครับยุบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วเพราะก่อนหน้านี้โดนบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเข้ามาดูดดาวรุ่งออกจากทีมไปอย่างต่อเนื่องพวกเขายุบเลยครับยุบศูนย์ฝึกเยาวชนแล้วก็สร้างทีมชุด B ขึ้นมาแทนแทนที่จะไปเสาะหานักเตะดาวรุ่งจากทีมเล็กๆหรือไปแย่งเด็กเทพๆจากทีมอื่นๆครับสิ่งที่เบรนท์ฟอร์ดทำก็คือรับเซ้งนักเตะในช่วงวัยรุ่นตอนปลายที่หลายคนมองว่าไม่ผ่านหรือไม่เก่งพอจากบรรดาทีมใหญ่ๆนะครับเอามารวมตัวกันอยู่ที่นี่เช่นนักเตะที่หมดสัญญาจาก top six ของพรีเมียร์ลีกนะฮะแมนยูไนเต็ดแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสเปอร์เชลซีพวกวัยรุ่นตอนปลายพวกนี้แหละครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ บางคนพอหมดสัญญาและโดนปล่อยจากทีมก็เคว้งเบรนท์ฟอร์ดใช้ตรงนี้แหละครับแทนที่จะไปแย่งตั้งแต่ต้นน้ำมารอรับตรงปลายน้ำครับว่าใครดีพอที่จะมาอยู่ในทีมหรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องไปลงทุนในการสร้างทีมเยาวชนของตัวเองกวาดส่วนเกินเหล่านี้แหละครับเอามาคัดเลือกอีกทีหนึ่งกลายเป็นทีมชุด B ขึ้นมาเจ๋งมากครับนอกกรอบจริงๆแตกต่างจริงๆซึ่งแนวทางดังกล่าวนะครับมันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วครับว่าประสบความสำเร็จครับเป็นอีกหนึ่งหนทางที่ทำให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสครั้งที่สองครับแล้วก็สามารถพัฒนาขึ้นได้จริงๆนะครับมีนักเตะหลายคนครับได้รับโอกาสจากเบรนท์ฟอร์ดทีมชุด B เนี่ยจนก้าวขึ้นมาสู่นักเตะทีมชุดใหญ่รวมถึงมีกลุ่มนักเตะที่ขึ้นไปติดทีมชาติด้วยซ้ำไปไม่เพียงแค่นั้นครับอีกหนึ่งแนวทางก็คือนอกจากจะสร้างทีมชุด B แล้วการไปตระเวนหากลุ่มนักเตะราคาถูกจากบรรดาลีกล่างลีกรองก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งแนวทางคลาสสิกครับซื้อถูกขายแพงเพื่อให้ทีมได้สร้างเม็ดเงินสร้างกำไรและสถานะการเงินของเบรนท์ฟอร์ดนั้นมีความเสถียรอย่างมากครับอันเดรเกร เจมส์ทาคอฟสกี้ นิวโมเป และก็ล่าสุดก็คือโอลิวัตกิน พวกนี้เคยอยู่เบรนท์ฟอร์ดมาก่อนครับ เป็นการดึงมาจากทีมรองทีมล่าง ซื้อมาถูก แล้วก็ขายขึ้นไปให้กับบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกได้เงินมหาศาล อย่างกรณีของวัตกินเนี่ยค่าตัวเกินกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่ง ยี่สิบ ล้านปอนด์กับทีมในระดับลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถือว่าก้อนใหญ่มากครับ แม้ว่าแนวทางการบริหารดูไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็ทำให้ช่วงแรกของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยในยุคของแมทธิวเบนแฮมเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมากมาย แต่ The Bees ก็ค่อยๆ สร้างผลงานดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ จากลีกวันในตอนที่เบนแฮมเข้ามาเป็นผู้บริหารอย่างเต็มตัวสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วก็มีลุ้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกเกือบทุกๆปี เพียงแต่ว่ากว่าจะก้าวข้ามเนี่ยมันยากลำบากครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่สร้างผลงานได้ได้ดีครับแต่ยังดีไม่สุดสุดท้ายเนี่ยมันจะหลุดจากสองอันดับแรกอยู่เสมอ และพอมาลุ้นในช่วงเพลย์ออฟเมื่อไหร่เนี่ยมักจะมีคำสาปถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆครับเชื่อไหมครับว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเข้าชิงในเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเนี่ยนะฮะเก้าครั้งนะครับเก้าครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้หมดเลยครับรวมทุกลีกนะครับทั้งแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูก็ตามแต่นั่นมันเป็นกำแพงใหญ่มากๆครับที่เบรนท์ฟอร์ดก้าวข้ามไม่ได้สักทีอย่างปีล่าสุดครับซีซั่นที่แล้วเพลย์ออฟชิงตั๋วขึ้นพรีเมียร์ลีกเหมือนกันแพ้ฟูลแลมหลังจบเกมนะฮะโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือชาวเดนมาร์กของทีมเนี่ยนะฮะก็บอกว่าทำใจลำบากมากครับเวลาที่มันต้องมาแพ้เกมสูสีแบบนี้แต่ผมก็ยังภูมิใจในนักเตะของเราครับเราไต่ขึ้นมาจากทีมกลางตารางมาเป็นทีมที่ใกล้เคียงกับทีมที่จะได้เป็นพรีเมียร์ลีกความแพ้แพ้มันทำให้เราเสียใจแน่ๆครับแต่ชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับมันไม่ใช่จุดจบพรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นเหมือนเดิมเราก็จะกลับมาทำงานกันเหมือนเดิมและเราก็จะก้าวต่อไปเหมือนเดิมนั่นคือคำพูดเมื่อปีที่แล้วนะครับและปีนี้ไอ้คำว่าจะก้าวต่อไปเหมือนเดิมเนี่ยพวกเขาก้าวข้ามได้สำเร็จครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเบรนท์ฟอร์ดจบอันดับ สาม ของแชมเปี้ยนชิพพลาดตั๋วเลื่อนชั้นอัตโนมัติ แล้วก็ต้องมาอยู่ในวงจรการเพลย์ออฟอีกแล้ว หลายๆคนก็เริ่มนึกถึงอาทงอาถรรพ์คำสาปเหล่านี้ครับ เพราะว่ารอบรองชนะเลิศนัดแรกเนี่ยพวกเขาก็แพ้ต่อบอร์นมัธแต่สุดท้ายก็กลับมาได้ครับ แล้วก็เข้าชิงเจอกับสวอนซีเอาชนะสวอนซีมาได้ สองศูนย์ ท้ายที่สุดแล้วความพยายามมันก็มาถึงจุดที่ก้าวข้ามกำแพงได้สำเร็จครับเบรนท์ฟอร์ดกลับสู่ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีครับโทมัสแฟรงค์บอกว่าเรื่องราวกว่าที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันน่าจดจำและน่าภาคภูมิใจมาก ทั้งแนวทางการสร้างและพัฒนาทีม รวมถึงการก้าวข้ามความผิดหวังจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้เสียที เรื่องนี้เนี่ยนอกจากตัวบรรดานักเตะทุกคนแล้วนะครับเขายังมอบเครดิตก้อนใหญ่ๆเลยครับให้กับแมทธิวเบนแฮมเจ้าของของทีม เขาสมควรได้รับเครดิตก้อนใหญ่ก้อนนี้ครับหากคุณทำงานหนักในแนวทางที่ควรจะเป็นทุกอย่างก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้ ผมเชื่อว่าทีมเราจะเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลาย ๆ ทีมในโลกได้เดินรอยตามกัน นี่คือคำพูดของโทมัสแฟรงค์ครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์และสัมผัสได้ครับว่ามันยิ่งใหญ่เหลือเกินครับจากความผิดพลาดจากความล้มเหลว การต่อสู้การก้าวข้าม แนวคิดแนวทางที่มันดูแปลก มันดูแตกต่าง มันดูนอกกรอบ แต่ว่าเขาก็ยังทำมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงวันประสบความสำเร็จจนได้ แต่แน่นอนครับนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นอีกหนึ่งจุดเท่านั้นครับบนพรีเมียร์ลีกยังมีด่านทดสอบอีกมากมายครับเพื่อความอยู่รอดและเบรนท์ฟอร์ดก็ถูกตราหน้าตั้งแต่แรกเลยครับว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งของทีมที่จะตกชั้นแน่ๆแต่นั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือไอ้แนวคิดความแตกต่างความคิดนอกกรอบเหล่านี้แหละครับผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดจะสร้างสีสันให้กับพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าได้อย่างแน่นอนครับรอลุ้นรอเชียร์กันได้ครับกับทีมทีมนี้ครับ The Bees ผึ้งพิฆาตหรือใครจะเรียกสโมสรผึ้งน้อยก็แล้วแต่ครับแต่ผมเชื่อว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยจะสร้างสร้างความบันเทิงแล้วกันครับให้กับพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนครับฝากคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับช่องทางอื่นๆครับฝากไว้ด้วยครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับหรือช่องทางใน podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast